เค้ก เค้กนุ่มๆ แพนเค้ก แพนเค้ก นุ่มๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้นะคะ Riam พูดถึง กรอบ เหนียว นุ่ม วันนี้ Riam อยากกิน อยากกินอะไรกรอบกรอบ Riam คิด อะไรกรอบกรอบ มันฝรั่งทอด มันฝรั่งทอดกรอบ เกี๊ยวทอด เกี๊ยวทอดกรอบ อยากกินอะไรกรอบกรอบ หมูกรอบ อยากกินหมูกรอบ อืม แต่ไม่อยากอ้วน ไม่อยากอ้วน ข้าวเกรียบกุ้ง ข้าวเกรียบกุ้ง กรอบ เคี้ยว ได้ยินเสียงกรุบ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  อยากกินอะไรกรอบกรอบ ปอเปี๊ยะ หนังไก่ทอด หนังไก่ทอดกรอบ กุ้งทอด ไก่ทอด ผักทอด ผักกรอบ ผลไม้กรอบ อืม อยากกินอะไรเหนียวเหนียว เหนียว อยากกินอะไรเหนียวเหนียว คิด คิด ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ขนมชั้น ชีส ชีส แฮมเบอร์เกอร์ ใส่ชีสเยอะๆ พิซซ่า พิซซ่า ใส่ชีสเยอะๆ อยากกินอะไรเหนียวเหนียว อะไรเหนียวเหนียว กาว กาวกินไม่ได้ ผม ผมเหนียวเหมือนกัน แต่กินไม่ได้ ผมเหนียว ตัวเหนียว ตัวเหนียว เหนียวตัว กินไม่ได้ ต้องไปอาบน้ำ น้ำลาย น้ำลายเหนียว คิดว่าไม่สบาย อะไรเหนียวเหนียว เต้าส่วน อยากกินเต้าส่วน เต้าส่วนเหนียว อยากกินอะไรนุ่มๆ นุ่มๆ นิ่มๆ นุ่มนิ่ม อยากกินอะไรนุ่มๆ คิด อะไรนุ่มๆ หมอน หมอนนุ่ม แต่กินไม่ได้ อะไรนุ่มๆ เค้ก เค้กนุ่มๆ แพนเค้ก แพนเค้ก นุ่มๆ หมูกรอบ ฮะ หมูกรอบ กรอบ หมูกรอบ ทอด เสร็จแล้ว ผ่านไป หลายๆวัน เหนียว เหนียว นุ่ม ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นนุ่ม ขนมปัง ขนมปัง นุ่มๆ หรือขนมปัง กรอบนอก กรอบนอก นุ่มใน ขนมปัง กรอบ นอก นุ่มใน ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ กรอบนอก นุ่มใน ไอศครีมโมจิ ไอศครีมโมจิ เหนียวนอก นุ่มใน อยากกินอะไรกรอบๆ แต่ไม่หิว ไม่หิว แต่อยากกิน อยากกินอะไรกรอบๆ อยากกินอะไรเหนียวเหนียว อยากกินอะไรนุ่มๆ นักเรียนแสดงความคิดเห็นมาในคอมเมนต์นะคะ กินอะไรกรอบๆ กินอะไรเหนียวเหนียว กินอะไรนุ่มๆ คิดว่านักเรียนจะชอบวิดีโอนี้นะคะ แล้วเจอกับ Riam ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย